สวัสดีครับ วันนี้Unun T-rex Digger จะมาบอกคำศัพท์ที่ทุกคนควรรู้ไว้นะครับ Era E R A Era แปลว่า มหายุค Period P E R I O D Period แปลว่า ยุค Epoch E P O C H Epoch แปลว่า สมัย Evolution E V O L U T I O N Evolution แปลว่า วิวัฒนาการ Saurischia S A U R I S C H I A N Saurischia สะโพกกิ้งก่า Ornithischian O R N I T H I S C H I A N Ornithischian แปลว่า สะโพกนก Carnivores C A R N I V O R E S Carnivores แปลว่า สัตว์กินเนื้อ Herbivores H E R B I V O R E S Herbivores แปลว่า สัตว์กินพืช Omnivores O M N I V O R E S Omnivores แปลว่า สัตว์กินได้ทั้งเนื้อ กินได้ทั้งพืช Fossil F O S S I L Fossil แปลว่า ฟอสซิล Theropod T H E R O P O D E Theropod แปลว่า เทอโรพอดไดโนเสาร์กินเนื้อ Sauropod S A U R O P O D E Sauropod แปลว่า ไดโนเสาร์กินพืชตัวใหญ่ Hunters H U N T E R S Hunters แปลว่า นักล่า Dinosaurs D I N O S A U R S Dinosaurs แปลว่า ไดโนเสาร์ Reptiles R E P T I L E S Reptiles แปลว่า สัตว์เลื้อยคลาน Pterosaurs P T E R O S A U R S Pterosaurs Pterosaur สัตว์เลื้อยคลานที่บินได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษและคำศัพท์แปลภาษาไทยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ จริงๆแล้วก็มีคำอื่นอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้ทำคลิปอื่น ไม่ใช่ข้ออ้างนะ โอเคนะครับ